เต็มแมทละไม่กลัวใช่ไหม จัดหนัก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 เฮ้ย
เอาไหนบอกลดโทษให้ไง
ตามจังหวะนะเด็กๆ ปุ้ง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 
เฮ้ยพอแล้วไหมฝากไว้ก่อน
เมื่อไหร่จะมาเอาคืน
เออเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
ฟังนะเว้ย
รู้แล้วรายงานกลุ่มครูสั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อปุกกี้มันจะบอกว่าตัวมันเองอ่ะจะทำเองทั้งหมด
เออใช่ข้าจะทำรายงานเฮ้ยไม่ใช่ดิ
ก็พูดมาดิจะสมกึกสมกักเพื่ออะไร
พูดอะไรให้มันชัดเจนหน่อยนะ
อีกแล้วด่าให้มันถูกตัวดี
จำไว้นะยมโร
โอ้ยพี่เพิ่งไปถอนฟันมาขยันพูดจังเลยอะ
รายงานว่าอะไรนะปุกกี้
เออได้เดี๋ยวออกไปอธิบายให้ ฟังนะทุกคนผลเสียของการนอนดึกงานกลุ่มห้องหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่เรื่องนี้ดิ
เฮ้ยแล้วมันเรื่องอะไรอ่ะ
ใช่ไหมริ้วล้อมันกลับบ้านไปตอนไหนอะ
โอ้ยก็นั่งข้างเองข้าจะไปรู้ไหมล่ะ
ดูสิเนี่ยกระป๋องก็ไม่เอากลับ
กระเป๋า กล้าปะเฮ้ยท้าหนึ่งวันกดป๊อปแคท
มาดิแข่งยักษ์คิ้วอะ
เฮ้ยแข่งกดป๊อปแคทจะมายักคิ้วอะไร ว่าไงอ้วน
เราไม่มีโทรศัพท์
เออผ่านไป
แต่ยักคิ้วได้นะปุกกี้
โอ้ย หอมกาปะกาน้องสามกาปะท้าใครจะบ้าหรือเปล่าก็คุยกับเองไง
โดนด่า
บ้าบ้าบอๆห้องเนี้ย
เฮ้ยปุกกี้เองมานี่ดิ
มันนี่ซิลกาเปล่านางเป็ด
ช้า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 หน่อยนี่
ว่าไง
ว่าแต่ท้าเรื่องอะไรอ่ะ
ว่าไงนะ
อ๋อรู้แล้วแข่งกดป๊อปแคทริ้วล้ออยู่มันไม่ยอมนะเอ็งมาดึงแบบเนี้ย
นั่นไงมันมาละ
เออยอมมันไป
จำเอาไว้ใครกดป๊อปแคทแพ้คุกกี้โดนเขียนหน้า
อุ้ยยิ้มมาทำไม ใครไปรับปากมัน
กลัวเหรอ
<laughs> ใช่ไหมริ้วล้ออ้าว
ไปกับโว้ยไม่ยอมแพ้คุกกี้
โอ้ยจะรีบไปไหนตัวเองไม่มีโทรศัพท์
ของครบแล้วเตรียมตัวไปทำงานบ้านของ เดี๋ยวก่อนนะเราร้องไห้ทำไมอ่ะ
เน็ตหมด
เน็ตหมดเราต้องร้องไห้ด้วยเหรอ
กลายเป็นแมว
แล้วมีที่ไหนเน็ตหมดแล้วกลายเป็นแมว
ปุกกี้บอก
<laughs> งั้นข้าก็เป็นด้วยดิ
ไม่ถามสักคำหรอกเพราะอะไร
นายไม่เข้าใจคนมันเศร้าไปแล้ว
จะกลายเป็นแมวแล้วยังไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่เลย
บ้าบอกกันเชียว
อ้วนไม่เข้าใจคนมันเศร้า น้องหอมจริงเหรอ
อ่ะ อันไหนสั้น อันไหนยาว
ไม่เล่น
เยปุกกี้คิดว่าจะชนะหรือก่อนนอนขอสักหน่อย อ้าวเอ้ยอย่าทำอย่างนั้น กดไม่ติด ทำไงดีอะ อ๋อ โทรไปบอกว่าโทรศัพท์เจ๊งเราจะได้ไม่แพ้มัน ฮัลโหลยายปุกกี้
เออว่าไง
เฮ้ยทำไมเสียงมันไกลๆ
ก็อยู่วี
อุ้ยตีมาทำพรือเฮ้ยเดี๋ยวแล้วนี่ออกมาจากโทรศัพท์ได้ไงเนี่ย
คนบ้าอะไรออกมาจากโทรศัพท์ไม่ใช่ของวิเศษจากโดเรมอน
มอนให้มันไปเหรอ
ตลกแบบนี้ไงเตรียมตัวแพ้ได้รุย
ปุกกี้โทรศัพท์กดไม่ได้
ไม่มีข้ออ้าง
ช่วยแล้วหน้ากลายเป็นแมว เฮ้ยอย่าค้างตอนนี้นะเรียบร้อยไม่ได้ดังใจ
เฮ้ยทำไมยอดมันไม่ขึ้นสักทีอะ
คุณคะตลกแบบนี้หน้าคุณเป็นแมวแน่นอน แล้วทุกทีคุณกดมันขึ้นตรงไหน
ตรงนี้
ก็กดไปสิ เออเลี่ยมโง่ติดใครมานี่ มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
อือหือ
เออแล้ววันนี้ริ้วล้อไม่มานอนที่นี่หรือ
มันบอกว่าเองตดเหม็นน่ะ
มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
อือหือ อือหือ เองตดอัดผ้าห่มเลยเหรอ
ใช่เก็บไว้นานแล้ว
ตลกอะไรกันสองตัว หนูตายเหรอ
ใช่หนูตายในท้องนางเป็ด อีกสักนัดไหม
โอ้ยใหญ่ๆๆเฮ้ยอย่าลืมนะเว้ยพรุ่งนี้อ่ะ เอา ตั้งหน้าตั้งตากดกันใหญ่ปุกกี้ต่อให้ก่อน
อย่าไปฟังมันมันถ่วงเวลาเรา
เหมือนเองใช่ไหมถ่วงความเจริญอะ
โอ้ยสามัคคีสิตอนเนี้ย
เอาโชคดีนะเจ้าเหมียวทั้งสองใครเหมียว
ใครเหมียว
ลองหันไปมองหน้ากันเองดิไปแล้ว เห็นมีแต่เป็ด
ก็บอกว่าอย่าเล่น
เฮ้ยเมื่อยแล้วเว้ยไปนั่งดูทีวีดีกว่า
ไม่กดต่อแล้วเหรอ
ช่างมันเถอะ ฮาดีกว่าอย่างนี้ต้องฮา
เฮ้ยเดี๋ยวเองกลายเป็นแมวนะ
อู้ก็แค่หน้าเลอะ
เออง่วงแล้วเหมือนกันนอนดีกว่า ปิดไฟด้วยนะเดี๋ยวนิดนอนไม่หลับพรุ่งนี้เตรียมตัวกลายเป็นแมว
เฮ้ยง่วงเหมือนกันเว้ย โอ้ยเกะกะนอนดีแล้วกัน หลับฝันดีพรุ่งนี้กลายเป็นแมว
ไม่กังวลเพราะข้าเป็นเป็ดอยู่แล้ว
มีงี้ด้วย โอ้ยเสียศักดิ์ศรีไม่เล่นก็ไม่ได้ <gasps> ตี 3แล้วเหรอ จะได้นอนกี่โมงเนี่ยฮะปุกกี้ ไม่ไหวแล้วง่วง เฮ้ยไม่ได้ เอ้ยตื่นขึ้นแล้ว ทำไงหายง่วง นึกถึงมะนาว จี๊ด ง่วงอยู่ดีอะ ห้ามยอมแพ้ปุกกี้ โอ้ ต้องเปลี่ยนที่ต้องเปลี่ยนที่ เมย์เฝ้าไว้นะอย่าให้ฉันง่วงนอน เออดีขึ้นหน่อยปุกกี้ต้องชนะเกมนี้ในวันพรุ่งนี้ จะไม่ไหวแล้ว
แอบดีๆนะเว้ย เดี๋ยวปุกกี้มันเห็น เดี๋ยวพวกเรากลายเป็นเหมียว
แล้วคิดว่าพ้นหรอ มันไม่โง่นะ
อุ้ยเชื่อหัวหน้าดิ งั้นเปลี่ยนที่แอบไปริมน้ำ
โอ้ยพวกมัน4-5 ตัวนี่รู้มากจริงๆเลยนะแอบกันเนียนจริงๆกลัวจะแพ้ปุกกี้แสนกว่ายังไงก็ชนะ แต่ง่วงนอนจัง
เฮ้ยพวกมันนี่หว่า เฮ้ยจะนั่งอยู่แค่นี้เหรอ
ตรงนี้ก็พอแล้ว
เดี๋ยวก็โดนจับได้อีก
อ๋อคิดว่าแอบพ้นแล้วเดี๋ยวโผล่ไปเซอร์ไพรส์มัน
มันไม่มาแล้วล่ะไปนั่งเล่นริมน้ำกันเถอะ ก็บอกแล้วว่ามันไม่อยู่ปุกกี้อ่ะมันขี้เกียจจะตาย
มันนอนกินบ้านกินเมืองตื่นตั้ง10 โมง
พูดกันไปหมดแล้วนิดไม่พูดแล้ว
เออใช่มันไม่มีทางมาหรอก
จริง
เฮ้ย ตกใจอะไรกัน
ปุกกี้มันเป็นคนขยัน
เรียนก็เก่ง
เมื่อกี้พวกเองยังบอกว่ามันขี้เกียจตื่นสายกันอยู่เลยไม่ใช่หรอ
น้องสามเองพูดคนเดียวนะ
ได้นินทาลับหลังจัดหนักเลยอย่าหนีไปไหนนะ
มันมาแล้วทำไมไม่บอก
เต็มแมตช์ละไม่กลัวใช่ไหม เพื่อนทำไมเดี๋ยวพวกเองก็โดน เพิ่มกลางปลานิดนึงจะได้สมเป็นแมว
สะใจแล้วใช่ไหม น้าเป็ดมาต่อ
จัดหนัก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 เฮ้ย หนักแน่นอนตัวเนี้ยนินทาลับหลัง ทำท่าป๊อปแคทด้วย เองจะทำทำไมกดมันดี
เออฮาดีว่ะ
เดี๋ยวเองได้หาแน่ อีกตัวหนึ่ง เลี่ยมเรียบร้อยทำดีเดี๋ยวลดโทษให้
เอาไหนบอกลดโทษให้ไง บ้าแล้วบ้าแล้ว สนุกไหมเต็มที่เลย
อ่ะไล่ ยังขาดอีกอย่างหนึ่งอ้าวพร้อมนะ
พร้อมอะไร
ป๊อก ป๊อกป๊อก1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
เฮ้ยทำช้าๆดิทำไม่ทัน
ช้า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 
นางเป็ดเองทำทำไมอ่ะมันทำตัวหน้า ตัวนู้นบ้างสิ
อะไร
ตัวหลังอยากได้
โอเค เฮ้ยพอได้แล้วปะโถจำไว้วันหลังอย่าท้าปุกกี้เดี๋ยวไปตามล่าอีก3ตัวก่อน จำไว้อย่าท้าปุกกี้
ยังไม่ได้ท้าเลยเอ็งพูดคนเดียว
ไปแล้วนะลูกแมว3ตัว
เฮ้ยมันเยาะแยะ
เฮ้ยมันเยาะยิ้ม มันเยาะเย้ย
เฮ้ยถูกแล้ว เฮ้ยเราจะนั่งรออะไรอ่ะรอจุฬา รอลิง รอเรือ
กลับเถอะ
อ้วนต้องแอบดิ
แอบไหมเราไม่เกี่ยว
ได้เวลาจัดการอีก3ตัวหามันก่อน นั่นไงลูกหมู2ตัววิ่งอยู่นู่น เฮ้ยมันหายไปไหนอะ
รู้จักวิชาพรางตัวพวกเราน้อยไป รู้จักน้อยไป เฮ้ยมันไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลย เนี่ย อ้วนอย่าวิ่งเสียงดังดิเดี๋ยวมันได้ยินพร้อมมาแอบเร็วไม่เจอปุกกี้อยู่ตรงนั้นเหรอ อุ้ยเอ็งอุ้ยอะไร เป็นอะไรเนี่ย ยำโลช็อกตี เอ็งรู้ไหมว่าอ้วนหนีไปไหน
อุ้ย
นี่ก็อุ้ยทั้งวัน
ดียียำโลปุก
ปุกไล
ปุกลิก ปุกกิ๊ก กับปุกกะปิก
วันนี้จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
หัดไปดูดิ
ก็แค่ปุกกี้
อุ้ย
อะปุกกักอะเจ อะปุกกึกเอ้ย
หยุดเล่น
มาเป็นแมว
ใช่
มาเป็นแคท
แย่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  ตัวนี้ชอบกินขนมวาดแยมโลให้
เอาขาดจมูกเอาดิ
อ่ะแม่ขาดศรัทธา
ขาดค้างขาดค้าง
จัดให้
พอใจเองยัง
ด่านู่นดิ
อ่ะชายจัดเต็ม อ่ะ พอละ
อ้าว
ทำหน้าป๊อปแคทด้วย ตามจังหวะนะเด็กๆ ปุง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 
เฮ้ย พอแล้วไหมฝากไว้ก่อน
เมื่อไหร่จะมาเอาคืน
เออ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
รออยู่นะเว้ย ขอหนักๆ
สนุกไหมคะ ซีรีส์เพื่อนตอน
ผู้แพ้
กลายเป็นป๊อปแคท
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
กลายเป็นป๊อปแคทกี่ตัวกันหรือ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ